มาดูตรงนี้นะคะ คนที่จะเครียด นะคะ เห็นไหมฮะ เส้นสมองรีบเลยอ่ะ รีบตกมาเนินเนปจูนเลย นะถ้าเป็นมือที่นิ่มเหลวด้วยเนี่ยนะคะ จะยิ่งเครียดง่าย และต่อไปเนี่ยเส้นหลักมันมีโอกาสที่จะเบลอได้คำว่าเบลอเนี่ยพอพิมพ์เนี่ยมันจะเลือนมาก ฉะนั้นคนที่เครียดปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันเป็นต้นเหตุของมะเร็ง นะคะฉะนั้นอันมันเป็นเฉพาะมือซ้ายนะคะหมายถึงเวลาเข้าบ้านแล้วเนี่ยเขาจะเครียดแต่เวลาทำงานก็เป็นคนวางแผนได้ดีนะคะแต่ว่าเราพูดถึงเรื่องความเครียดคนเราอย่าเครียดนะคะเครียดไม่ได้นะคะ ดิฉันเห็นหลายคนแล้วที่เครียดเนี่ยมะเร็งมา ตามมาเลยไม่งั้นก็เป็นปัญหาสุขภาพอย่างอื่น ดิฉันเคยบางทีเหนื่อยมากๆโอ้ยนั่นก็ไม่ได้นั่นมา โอ้โหเริ่มแล้วใจสั่นบบเดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะคะเวลาก่อนนอน ให้วาง นะคะคือปล่อยวางขณะนี้เราไม่มีงานที่ต้องคิดเราไม่มีเงินไม่มีอะไรขณะนี้ไม่ใช่เรานะคะเรากำลังสบาย นะคะเรากำลังจะตายตายก็ตายแบบสบายปล่อยมันจะไปยังไงก็ช่างมันฉะนั้น เมื่อเราเจอสภาพยังไงเราก็ทำอย่างนั้นนะคะเราก็ทำปล่อยวางซะแล้วมันก็จะดีขึ้นสมมุติเราทำตรงเนี้ยเราขาดทุนไปแล้วเราขาดทุนเพราะอะไร ทีหลังฉันจะไม่ทำอีก พอเสียไปแล้วทีหลังฉันจะไม่ทำอีก เข้าใจไหมฮะแล้วก่อนจะทำอะไรต้องวางแผนก่อนนะคะฉะนั้นความเครียดอย่ามีฉะนั้นดูเลยนะคะคนที่จะเครียดคือเส้นสมองเรียบนะถ้าเป็นทั้งสองมือแล้วยิ่งมือนิ่มเหลวด้วยยิ่งแย่เลย นะคะไม่ดีค่ะ